กันเด้อทุกคน ทอดปลาช่อนทุกคน ทอดปลาข่อทุกคน ปลาข่อฝากมาแต่บ้านทุกคน ฝากมาแต่บ้านเฮาทุกคน ปลาธรรมชาติทุกคน ปลาช่อนฝากมาแต่บ้านเฮาทุกคนแซ่บๆทุกคน กับแกงหน่อไม้ทุกคน รอบสุดท้ายทุกคนแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ฝากมาแต่บ้านทุกคน กับทอดปลาช่อนทุกคนหรือว่าทอดปลาข่อทุกคน กินกับแกงหน่อไม้ทุกคนแซ่บๆทุกคน แซ่บนำกันเด้อทุกคนเบิ่งตอนต่อไปกันเลยครับสบายดีสวัสดีพบกับแล้วแต่กาด channel อีกครั้งนำกันเด้อทุกคน ทอดปลาข่อทุกคนปลาข่อฝากมาแต่บ้านทุกคน ฝากมาแต่บ้านเฮาทุกคนปลาธรรมชาติทุกคนข้าวนำกันเด้อทุกคน ทอดปลาช่อนทุกคนแซ่บๆกับแกงหน่อไม้ทุกคน แกงหน่อไม้ทุกคนแกงหน่อไม้ฝากมาแต่บ้านหน่อไม้บ้านเฮาทุกคนหน่อไม้สด ลงมือกันเลยทุกคน <coughs> ที่มึงปลาขอทุกคน กรอบขนาด โอ้ กรอบขนาดทุกคน ทอดปลาช่อน อืม กรอบ แซ่บทุกคน ปลาธรรมชาติทุกคนปลาช่อนธรรมชาติ แซ่บ กับแกงหน่อไม้ทุกคนแซ่บๆ กรอบขนาดทุกคน ทอดกรอบๆไปทุกคน แซ่บๆทุกคน ข้ามกันเด้อทุกคน แซ่บๆทุกคน แซ่บๆนำกันเด้อทุกคนแกงหน่อไม้ทุกคนแซ่บๆ แกงหน่อไม้กับทอดปลาช่อนทุกคนแซ่บคนเข้ากันทุกคน ทอดปลาข่อกับแกงหน่อไม้ทุกคนแซ่บขนาดทุกคน ปลาข่อตากแห้งทุกคนแซ่บ กรอบขนาดทุกคน ปลาข่อหนังเค็มทุกคนกรอบขนาด อาจจะบ่เฮ็ดกับข้าวเด้อทุกคน ขอโทษขออภัยนำกันทุกคนแซ่บๆนำกันเด้อ กินข้าวนำกันเด้อทุกคน พอได้เบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อทุกคนกินข้าวนำกัน ทอดปลาขอทุกคนบ้านเฮา ฝากมาแต่บ้านทุกคน อาหารบ้านเฮาแซ่บทุกคน กินจั่งใดก็แซ่บอาหารบ้านเฮา อืมชิมตัวอื่นนี่ กรอบๆทุกคน ชิมมันก็ชิมมันก่อนก่อน อืม ครับ แซ่บได้ทุกคน นัว ตัวนี้นัวขนาดนัวครับ นัว อืม อืม กรอบคักขนาดทุกคน แกงหน่อไม้ก็แซ่บทุกคน ปลาขอกรอบ แซ่บ แซ่บหลายทุกคน ข้าวนำกันเด้อทุกคน แซ่บๆทุกคน ตอนหน่อไม้ทุกคนแซ่บๆ อืม แซ่บๆนำกันเด้อทุกคน กินข้าวนำกันเด้อบ่ว่าทั้งในทั้งต่างประเทศทุกคนบ่ว่าฝั่งไทยและฝั่งลาวคนแซ่บๆนำกันเด้อทุกคน ทอดปลาขอทุกคน กับแกงหน่อไม้ทุกคนแซ่บๆนำกัน หรือว่าทอดปลาช่อนทุกคนแซ่บๆนำกันเด้อทุกคน ทอดกรอบๆทุกคนแซ่บๆ หัวปลาช่อน คือจะกรอบ หัวปลาขอทุกคนกรอบๆขนาด อืม กรอบๆทุกคน กินกินกับแกงหน่อไม้ทุกคนแซ่บหลายทุกคน แซ่บๆนำกันเด้อทุกคน กินข้าวนำกันทุกคน แกงหน่อไม้กับทอดปลาขอทุกคน แซ่บ แกงหน่อไม้คนแซ่บๆทุกคนแซ่บๆนำกันเด้อทุกคน ขอตัวลงก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสบายดีสวัสดีทุกคน บ๊ายบายทุกคน